อาหารใหม่ก่อน แล้วก็ลบคลิปนี้กัน มันบ่ มันบ่เห็นเต็มมัน
พักยกด้วยจ้าจากเฮ็ดสวน หด บักแตงแล้วแล้วใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว ไม่กินข้าวกับแกงหน่อไม้ต้มมีกระปูจ้า แอดมินเฮ็ดไว้ถ่าคุณป้า มาเด้อจ้าผู้ใดสิไม่กินกับมาตอนนี้ทัน ซากว่านี่บ่มีแล้วเบิด หน่อไม้กับหน่อไม้รัก อีกกระปูกับเพื่อนเอาให้ กับข้าวขอได้เนี่ยจ้าเบิดนี่
เขียนว่าเขาเรียกว่า กับข้าวงบประมาณศูนย์บาท
โอ้ยแมงวันก็ได้